คุณผู้ชมครับในยุคสมัยที่ใครๆก็เล่นโซเชียลที่ใครๆก็เล่นอินเทอร์เน็ต ความเชื่อบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องของความงมงายแต่บางคนเชื่อศรัทธาแล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิต แต่ผมว่าถ้าเชื่อแล้วมันเกิดสิ่งดีๆกับตัวเราก็เชื่อไปครับก็ทำไปเถอะครับมันไม่ได้เดือดร้อนใครเหมือนกับผู้ชายคนนี้ครับพี่ชายแฮกครับสวัสดีครับพี่ชายครับขออนุญาตเรียกพี่ชาย
สวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับโอเค ความเป็นมาเป็นไปกับเรื่องของพญานาคกับความเชื่อของพญานาคนี่มันเป็นยังไงสำหรับตัวพี่ชายเอง
คือจริงๆแล้วพี่อ่ะก็ทำงานอยู่ในวงการมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับก็เคยคลุกคลีแล้วก็เคยได้ยินเรื่องราวพวกเนี้ยมาโดยตลอด
ครับ อืมอืมอืม
และเราเป็นคนที่แบบเหรอเออเวลาไปเห็นคนเขาเข้าทรงหรือนะอ๋อเหรอเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
แล้วจนวันหนึ่งเนี่ยได้ไปนั่งปฏิบัติธรรมครับหลวงพ่อชาญชาโน
ครับ
แล้วก็ นั่งปฏิบัติเสร็จปุ๊บเขาบอกว่านั่งสมาธินานๆนั่งสมาธินานๆหายใจลึกๆแล้วเราจะรู้ในเรื่องราวในอดีตนู่นนี่นั่น
อืม ครับ อืม
เราก็เห็นคนอื่นก็แบบบางคนก็ร้องไห้โวยวายบางคนก็ปวดหัวบางคนก็เขาถือว่าบอกว่าเป็นกรรมมาแต่ในอดีตไอเราก็เป็นคนสมัยใหม่เนาะ
เออ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนขออนุญาตคือพี่ชายเนี่ยทำงานอยู่ในวงการทีวี
ครับ
นะครับเป็นทั้งผู้ผลิตละคร
ครับ
ผู้จัดเป็นทั้งผู้บริหาร
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเอ้ยเราไปถ่ายทำแบบนี้
ครับ
สารคดีแบบนี้
ครับ
ก็จะเห็นพิธีกรรมแบบนี้
ครับ
ไอ้เราอยู่หลังกล้อง
ครับ
เราก็เห็นว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เอาคนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เราเห็นมาเยอะ
อ่าฮะ
ด้วยความด้วยส่วนตัวของเราแล้วก็บอก
ครับ
เราก็ไม่ได้เชื่ออะไร
ไม่ได้อะไร
เพราะเราก็ถือว่าเหมือนก็แค่เราไปทำงานถ่ายทำสารคดี
ครับครับ
แล้วยังไงครับ
วันหนึ่งก็นั่งปฏิบัติเขาก็ให้นั่งสมาธินั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆพอสักพักหนึ่งอ่ะเราไม่รู้ตัวเราแล้วเราแค่เป็นตัวเรานอนแล้วเราก็เลื้อย
การเลื้อยของคุณชายในครั้งนั้น คือความพิศวงที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวของเขาเองเท่านั้น แม้แต่คนรอบข้างที่เห็น ก็อดมีคำถามในใจไม่ได้เหมือนกัน
แล้วรู้ได้ไงว่าเราเลื้อย
ก็สักพักหนึ่งอ่ะ พอสักพักหนึ่งอ่ะเราก็รู้ว่าเอ้าฉันออกมาอย่างนี้ได้ยังไง ก็เลยรู้สึกว่าเอ้าก็เลยบอกว่าเราอ่ะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือแบบเขาเรียกกันว่าแล้วแต่ความเชื่อนะก็บอกว่า
เออเออเออ
มีเชื้อสายมีวงวานอยู่
นับจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้คุณชายเริ่มที่จะหันมาบูชาและศรัทธาองค์พญานาคมากขึ้น
ไปเมื่อ
เคยเจอเรื่องราวปาฏิหาริย์เกี่ยวกับองค์พญานาคยังไงบ้างไหมครับ
เคยแม้กระทั่งแบบว่าเวลาเราเดิน ไปดูของหรือไปอะไรเนี่ยอย่างทุกวันนี้ถ้าใครไปห้องทำงานพี่อ่ะ
ครับ
สมมติว่านี่คือห้องนะ
ครับ
ครึ่งห้องอ่ะ ฝั่งนี้เป็นรูปใหญ่มากพญานาคเป็นองค์ท่านแล้วก็องค์ต่างๆต่างๆต่างๆ
เป็นของท่านเลย ครับ
ที่มีแต่ละที่ซึ่งพี่ก็มีอยู่องค์หนึ่งซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ สร้างแล้วจากคำชะโนดเหมือนกัน
ครับ
ก็คือสร้างองค์พญานาคองค์ใหญ่มากสีดำ
อืม
พี่ก็ไปบูชามา
ครับ
ตอนนั้นก็ราคาก็บูชาก็ไม่เท่าไหร่แต่วันนี้เขาไม่มีแล้วเขาไม่มีการจัดจำหน่ายแบบสร้างโบราณวัตถุแบบนี้
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งไปได้องค์ไปเจอบางทีไปร้านของเก่าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไปเจอองค์นาคานาคีที่เป็นครึ่งคนแล้วก็มีหางยาวๆอ่ะเป็นทองเหลืองเป็นอะไรรุ่งของเก่าๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็บูชาก็เอามาวางไว้แต่หลายคนอ่ะไม่เข้าใจแต่หลายคนเราก็บอกว่าอธิบายทุกคนฟังอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจแต่เราศรัทธาของเรา
ชีวิตพี่ชายเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่ได้ศรัทธาหรือว่าได้นับถือองค์พญานาค
เอาเป็นว่าชีวิตพี่อ่ะ ดีมากทุกวันนี้นะครับแล้วก็ happy มากๆแต่ก่อนที่พี่จะตรงนี้พี่ก็ศึกษาพอเริ่มเรื่องราวตรงนั้นน่ะไปซื้อหนังสือมาเป็นตั้งๆอ่านตำนานพญานาคอ่านเรื่องราวต่างๆแล้วก็ที่ไหนใครว่าดีก็ไปดู
อืม โอ้โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็พี่ก็มักจะพูดในใจว่าถ้าอยากให้ไปจริงอ่ะต้องดลบันดาลให้มีเงินอ่ะให้มีเงินก้อนใดก้อนหนึ่งเข้ามาอย่างเช่นบอกว่าเราจะไปคำชะโนดเนี่ยถ้าอยากให้ไป
อืม
ก็ให้ได้จ็อบนี้สิถ้าจ็อบนี้เรารู้ว่าเงินเหลือเท่านี้เดี๋ยวเราก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปก็ได้
อืม อืม อืมให้มีกำลัง
ให้มีกำลัง
ให้มีกำลังทรัพย์พอที่จะพาให้เราไปหาท่าน
ใช่
ไปสักการะท่าน
ใช่
โอ้โฮ
ก็เลยพูดแบบถ้าอยากให้ไปเยอะๆก็ให้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเยอะๆเราจะได้พาลูกน้องบริวารเราไปทำบุญ
เออ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด
ครับแล้วมีหลักในการไหว้หรือในการสักการะองค์พญานาคเฉพาะของตัวพี่ชายยังไงบ้างครับ
ครับ คือเฉพาะของพี่เองเนี่ยปกติทุกวันเนี่ยเวลาก่อนไปทำงานหรือที่โต๊ะทำงานเนี่ยพี่ก็ไปถึงก็ยกมือไหว้อยู่แล้วแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำแต่คนอื่นไม่รู้ก็คือทุกวันพระก็คือจะสั่งแม่บ้านว่าทุกวันพระ
อืม อืม
แล้วก็ดอกมะลิดอกดาวเรืองแต่ในอ่างอ่ะพี่ลอยดอกบัว
อืม
<chuckles> สวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามจะเปิดไฟให้สว่าง
อืม อา อาๆๆครับ อืม
ไว้เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรจะอยู่ในมุมมืดหรือเหมือนตัวเราก็เหมือนกันหน้าเรามันไม่ควรจะอยู่ในมุมมืด
ครับ ครับ อา เออ
ก็ไม่ได้อะไรเยอะคาถา
ครับ
ก็จะมีคาถาที่แต่ไม่ได้จำแต่ก็จะติดไว้
ครับ
เวลาสวดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะพูดบอกว่า ถ้าลูกเป็นลูกหลาน จริงๆขอให้ปู่ย่านาคานาคีจงช่วยดลบันดาลให้ชีวิตลูกประสบความสำเร็จอย่างนี้หรือทุกเช้าก็ขอให้ชีวิตลูกโชคดีขอให้เจอแต่คนดีๆ
อืม
แล้วพี่ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยก็จะมีนั่งสมาธิบ้างคือเวลาขอเนี่ยเราอยากขอในช่วงที่ใจเรามีแต่เรื่องกังวล
ครับ
เพราะเหมือนจิตเราไม่สว่างเหมือนเราจะขออะไรเหมือนเราจะเดินไปตามทางอะครับถ้าทางมันรกอะพี่คิดอยู่อย่างหนึ่งว่ามันก็เดินไม่สะดวกฉะนั้นก่อนขออะพี่จะเป็นคนนั่งสมาธิก่อนทำยังไงก็ได้ให้ใจมันแบบ
อืม อืม มันนิ่ง
มันนิ่ง
มันไม่มีอะไรมันไม่วอกแวกว่าอย่างงั้น
ไม่วอกแวก
เวลาขอจะได้โฟกัสไปที่ท่านเลย
ที่ท่านเลย
อันนี้เห็นด้วยกับคุณชายจริงๆครับการตั้งจิตบูชาหากจิตฟุ้งซ่านก็คงไม่ดีแน่ซึ่งเคล็ดลับนี้คุณผู้ชมจะนำไปใช้ก็ไม่มีใครว่าอะไรครับ
ถามนิดนึงเคยสัมผัสเคยสื่อกับองค์ท่านได้ไหม
ถ้าสัมผัสสื่อโดยตรงเนี่ยก็คือมีตอนลงอ่ะเขาเรียกว่าลงอ่ะตอนท่านลงอ่ะตอนลงอ่ะมี
อารมณ์นั้น อารมณ์อะ เคยคิดไหมว่าเราจะเป็นร่างที่แบบท่านจะลงตัวเราได้อะ
เคยคิด แล้วก็ถ้า ยัง อะไรเขาเรียกว่า ถ้าไม่ปิดตัวเองก่อนอ่ะ ก็เหมือนแบบหลายคนก็ทักเสมอว่าเฮ้ยพี่ชัยเป็นหมอดูได้พี่ชัยเข้าทรงได้พี่ชัยโน่นนี่ได้มีแววอยู่นะ
เออ เออเออ
ตามดวงมันมีมาอย่างนี้นะ
เออเขาทักมา
ทักมาเอาอย่างนั้นเลยเหรอแต่ยังไม่พร้อมตอนนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าไปในพิธีใหญ่ๆที่เขาทำพิธีแล้วเขาเป่าแตรสังหรือบูชาองค์เนี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า มาไหม
มาร้อนผ่าขนลุก
จริงว่า จะ
ท้ายทอยนี่รู้สึกว่าขนชี้แบบผมชี้แบบตั้งตึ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 ง
<laughs> ไม่ได้มโนใช่ไหม
ไม่น่ามโนแต่ก็จะบอกว่าแป๊บนึงนะ <laughs> ฉันไปธุระ คือแบบพ่อปู่ครับ
เออ
แล้วก็
เราไม่อยากแบบลงตรงนั้นใช่ไหม
แต่ปู่รู้คือเราบอกว่ารู้นะครับว่าลูกเป็นลูกหลานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่รู้ เออ เออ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 
คือบางทีไปในงานใส่สูทใส่อะไรเขาทำพิธีแล้วถ้าลงตึ้งอย่างเงี้ยแล้วยังไง
เออ เออเข้าใจเข้าใจเพราะว่า
แต่ก็เลยแต่ว่าขนลุกมาคือเขาเรียกว่า วูบหน้าเราจะชาชาและมีความรู้สึกแบบ
เออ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 
อย่างเงี้ยพอมันรู้สึกเกร็งปุ๊บแล้วมันก็จะไปอย่างเงี้ย
ไออิน
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ย
ไม่แต่ไอตอนที่เรา
แล้วมันก็จะไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
รู้สึกไหม
ซึ่ง รู้
เรารู้ตัวไหมว่ามันเป็นอย่างนี้ว่าแบบมัน
แต่ไม่ได้รู้แบบว่ารู้แบบว่าคุมอยู่นะ
อ่า
แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไร อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อย
ในขณะที่ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปมันมีการ movement มันมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเรารู้ตัวเราไหม
ครับ ไม่ ใจมันเหมือนมีความรู้สึกว่าสนุกสนานเบิกบาน
อ๋อ
ร่าเริงมันมีความรู้สึกว่าเราเคยฟังหลายคนที่บอกเหมือนเล่นน้ำอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนได้
อ๋อมันคิดไป
จินตนาอารมณ์นั้นไปเลย
อารมณ์นั้นไปเลย
จะว่าไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณชายนี้ ก็คงไม่ต่างอะไรกับปรากฏการณ์พญานาคเล่นน้ำซึ่งชาวบ้านที่ศรัทธาต่างก็เชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้เห็นพญานาคโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำและเกิดเป็นกระแสคลื่นน้ำเหมือนกับเล่นน้ำอยู่ ว่ากันว่าจะเป็นคนที่มีบุญวาสนามีบารมี
สุดท้ายครับอยากให้พี่ชายพูดถึงคนที่กำลังบูชาองค์พญานาคหรือว่าคนที่กำลังคิดที่จะบูชาองค์พญานาค หรือผมก็ไม่รู้อาจบางคนอาจจะบูชาด้วยตามกระแส
ครับ
ว่าเอ้ยมันดีอะไรยังไงเราต้องทำตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ คือจริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าการนับถือองค์พญานาคเนี่ย ด้วยความศรัทธาของตัวเราเองซึ่งก็คงเหมือนหลายๆคนที่มีความรู้สึกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจะศรัทธาดีหรือไม่ศรัทธาดี
อืมอืม อืม
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวเรา ก็อยากให้คุณเนี่ย ตั้งใจและลองเปิดใจดูนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าการบูชาพญานาคเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหาย
อืม
แล้วก็การศรัทธาหรือแม้กระทั่งหลายๆคนอย่างแทบ ทุกๆคนที่มีชื่อเสียง พี่ชัยก็กล้าพูดว่าในวงการบันเทิงเนี่ยคุณไปไล่ตามไล่ดูได้เลยว่า ส่วนใหญ่ก็ไปบูชาองค์พญานาค และยิ่งในเรื่องของการ มั่งมีความร่ำรวยเนี่ยอย่างที่หลายคนบอกว่าโอ้โหทรัพย์สินเพชรนิลจินดา แล้วเราเกิดมาเราอยู่บนนี้เราเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยท่านก็คงไม่ปล่อยให้เราลำบากหรอกนี่ในความคิดของพี่ก็เลยอยากให้ทุกคนเปิดใจ
อืม อืม
เพราะว่าเราเคยปิดตัวเองมาแล้ว และณวันนี้เราก็เปิดใจแล้วพอเรายิ่งทำ ยิ่งได้ผลแล้วก็ยิ่งเห็นผลลัพธ์ที่เราได้กลับคืนมา
ก็อย่างที่คุณชายพูดนั่นแหละครับ ถ้าคิดจะบูชาหรือศรัทธาอะไร ก็ขอให้เปิดใจ ไม่มีอะไรเสียหายหรอกครับ ถ้าการศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม และไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใคร
คุณผู้ชมครับทุกคนก็อยากที่จะแสวงหาความสุขให้กับตัวเองอยากที่จะแสวงหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ความเชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์เราทั่วไป เชื่อแล้วมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเชื่อแล้วมันทำให้ตัวเองดีขึ้นก็เชื่อไปเถอะครับไม่มีใครว่าอะไรและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างครับที่เชื่อในสิ่งที่เขาศรัทธาแล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วชีวิตเขาก็กลับมาดีขึ้นดีขึ้นเยอะด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ชัยแฮกมากที่มาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราได้ฟังกันขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ